เดียวนะก็ออกเลยด้วยนะ โอเคปฏิบัติการนี้ก็คือจริงมีวิดีโอด้วยไม่ต้องดูแล้ว ผลของตัวฮอร์โมนออกซิโทซินกับ ต่อมดลูกเนาะของมดลูกของตัวหนูแรดก็คือเขาทำการศึกษา กลุ่มยาที่มีผลต่อการบีบตัวของกล้ามเนื้อที่มดลูกนะคะ นี่ก็ ไปเลยไปเลยปุ๊บปุ๊บ ซึ่งในการศึกษาเขาก็จะใช้กลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่า oxytocin drug ใช่ป่ะก็คือจะเป็น ดูว่ามันมีการออกฤทธิ์อย่างไรเนาะก็คือออกฤทธิ์เป็นฮอร์โมนซึ่งจะมีสองส่วนก็คือตัวฮอร์โมนออกซิโทซินก็คือจะออกฤทธิ์ที่ เต้านมใช่โดยธรรมชาติของฮอร์โมนที่มีอยู่แล้วนะคะก็คือจะออกฤทธิ์เพื่อกระตุ้นให้เต้านมหลั่งน้ำนมกับอันนึงก็คือมีผลในเรื่องของการบีบรัดตัวของมดลูกในระหว่างการคลอดเนาะกลุ่มของออกซิโทซิน drug หรือว่ากลุ่มยานี้ก็จะมีออกซิโทซินที่เป็นฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองปกติก็จะถูกหลั่งออกมาแล้วก็ทำหน้าที่ในการกระตุ้นต่อมน้ำนมแล้วก็บีบมดลูกนะคะให้มีการหดตัวแรงแล้วก็เต็มที่เพื่อช่วยในการคลอดแล้วก็กระตุ้นให้กล้ามเนื้อเรียบเนี่ย ของมดลูกมีการหดตัวเนาะส่วนกลุ่มของ ergot alkaloid ก็คือเป็นยาบีบมดลูกที่จากธรรมชาติซึ่งจะถูกสร้างด้วยเชื้อราของข้าวสาลีเนาะแล้วก็จะเป็นพิษมีฤทธิ์ในการบีบตัวเหมือนกันบีบตัวมดลูกเหมือนกันนะคะปัจจุบันก็จะใช้มี ergonovine ergotrate หรือว่า Gynergen อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม ergot alkaloid ที่อยู่ใน oxytocin drug นะคะทีนี้เราจะมาดูว่าการศึกษาก็คือเขาก็จะทำในสัตว์ทดลองก็คือหนูแรดเนาะคราวนี้เราก็จะมาดูว่าทำไมต้องใช้ หนูแรดด้วยซึ่งหนูแรดก็จะเป็น mammary ไอตัว mammal เหมือนกันเนาะ เขาก็จะมีเขาเรียกว่าวงสืบพันธุ์ต่างๆเนี่ยที่คล้ายกับ ของคนคราวนี้เรามาดูของคนก่อนก็คือในปกติใน การเกิดกระบวนการตกไข่กับการเกิดประจำเดือนใช่ป่ะก็จะเกิด2ที่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในรังไข่เราเรียกว่า ovarian cycle เนาะก็จะมีทั้งหมด3เฟสก็คือเฟสมี follicular phase อันนี้เรียนตั้งแต่ bio แล้วเนาะแล้วก็มี ovulation ใช่ป่ะแล้วก็มี luteal phase ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นเฟสที่พบในคนเฟสต่างๆก็จะมี ลักษณะที่แตกต่างกันฮอร์โมนก็เหมือนกันนะคะคราวนี้จะมาดูในส่วนของ กลไกที่เกิดขึ้นใน มดลูกเนาะหรือว่าที่บริเวณผนังใช่ป่ะอันนี้ก็จะเป็นการเกิดประจำเดือนนั่นเองก็จะมี3เฟสเหมือนกัน proliferative phase ก็คือจะอันนี้ก็จะสอดคล้องกันแล้วก็มี secretory phase นะคะแล้วก็ menstruation รูปนี้เลยรูปนี้โอ้ยสบายใช่ไหมจำได้อยู่แล้ว ข้างบนก็จะเป็น ที่เป็นเกิดขึ้นในรังไข่ส่วนด้านล่างก็คือที่ endometrium หรือว่าที่ผนังมดลูกนะคะ อันนี้คือในภาวะปกติที่เกิดขึ้นในคนอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในหนูใช่ป่ะ ซึ่งในตัวของวงสืบพันธุ์ของหนูแรดก็จะ เรียกว่า estrus phase หรือว่าไม่ใช่ estrus phase estrus cycle ในส่วนของวงสืบพันธุ์ของหนูจะแบ่งเป็น 4 phase หรือว่า 4 ระยะ ก็คืออันแรกก็คือ pro estrus phase อันนี้จะเป็นระยะที่ มีการเจริญของ follicle ในรังไข่นะคะ แล้วก็มีการหลั่งฮอร์โมนเอสโตรเจนมาก ตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะมีผลกระตุ้นการเจริญของ vaginal epithelium ก็คือที่เซลล์นะคะที่ปากช่องคลอดนั่นเอง ซึ่งระยะนี้เนี่ยก็จะพบเขาเรียกว่า เซลล์ที่เรียกว่า nucleated epithelial cell รู้ได้ยังไงก็คือมาจากการทำ Pap smear หรือว่า vaginal smear เนาะ การทำ Pap smear ในหนูแรดก็คืออันดับแรกก็จะต้องใช้เขาเรียกว่าใช้หนูที่ virgin หรือว่าหนูที่ไม่ผ่านการผสมพันธุ์มาก่อนเนาะเขาก็จะมีการแยกหนูตัวเมียเอาไว้ แล้วก็การดูนะคะก็คืออันนี้ก็จะเป็นเพศเมียเนาะก็จะเป็นปากช่องคลอดนะคะ ก็จะใช้เขาเรียกว่าตัวแท่งแก้ว การทำคือใช้ตัวแท่งแก้วก็คือแหย่เข้าไป แล้วก็เขาเรียกว่าปาดเซลล์ออกมาเนาะ แล้วก็เอามาเขาเรียกว่าเอามา smear บนสไลด์นะคะ จากนั้นก็ทำการย้อมสี แล้วก็เอาไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ จะทำให้เราแยกได้ว่า หนูเพศเมียเนี่ยอยู่ในระยะอะไรเนาะ ซึ่งในระยะของ proestrus phase เนี่ยจะเห็นว่าจะมีเซลล์เนาะ ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ก็จะเห็นว่ามีเซลล์ที่เรียกว่า nucleated epithelial cell นะคะ เป็นเซลล์ที่มีลักษณะกลม มีนิวเคลียสขนาดใหญ่ อันนี้ระยะ proestrus phase จะเทียบเท่ากับระยะของ follicular phase ของมนุษย์ หรือ proliferative phase นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นระยะที่เกิดขึ้นในหนู ส่วนระยะที่ 2 ก็คือตัว estrus phase นะคะ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยก็ยังมีฮอร์โมนเอสโตรเจนหลั่งออกมามากเช่นเดียวกัน แล้วเมื่อมีการตกไข่แล้วเนี่ย การหลั่งเอสโตรเจนก็จะน้อยลงนะคะ ระยะนี้จะเป็นระยะที่เหมาะสมที่สุดในการที่หนูเขาจะผสมพันธุ์นะคะ ระยะก็คือ estrus phase นะ เป็นระยะที่เหมาะสมสำหรับการผสมพันธุ์ ก็จะพบเซลล์ที่มีรูปร่างนะคะ เป็นเหลี่ยมๆ ลักษณะของเซลล์นี้จะเรียกว่า squamous epithelial cell ระยะนี้เทียบได้กับระยะตกไข่ของคนก็คือ ovulatory phase เนาะ หรือว่า ovulation นั่นเอง ส่วนระยะที่ 3 ก็คือ metestrus phase ก็จะเป็นการเจริญของตัว corpus luteum ที่อยู่ในรังไข่เนาะ แล้วก็มีการหลั่งของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ จะพบ ตัว leukocyte เนื่องจากมีการสลายของเซลล์เนาะ แล้วก็อาจจะมี squamous epithelial cell ปะปนอยู่ในระยะนี้ด้วย ระยะนี้จะเทียบได้กับระยะต้นๆของ luteal phase ในผู้หญิงหรือว่าในคนนั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละระยะเนี่ยเราก็จะต้องทำการดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ว่ามันมีเซลล์ที่อยู่ในระยะอะไรเนาะ ส่วนระยะ diestrus phase ก็คือระยะสุดท้ายก็จะเทียบได้กับระยะตอนปลายของ luteal phase ก็คือเป็นช่วงที่ผู้หญิงมีประจำเดือนนั่นเอง ระยะนี้ก็จะพบตัว leukocyte เนาะแล้วก็พบ nucleated epithelial cell ปะปนนะคะ ก็คือเป็นระยะที่เริ่มมีการเจริญของ follicle ใหม่ ก็คือวนกลับไปที่ proestrus phase เหมือนเดิม ก็จะเริ่มวงจรใหม่นะคะอันนี้ก็คือเป็นวงสืบพันธุ์ในหนู ซึ่ง นิยมศึกษาในหนูแรดเนาะเพราะว่ามีระยะหรือว่าวงเขาเรียกว่าการเกิดประจำเดือนเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆกับคนถึงแม้ว่าตัวเซลล์จะแตกต่างกันเราก็นำมาศึกษาได้นะคะ คราวนี้เราก็มาดูเรื่องอิทธิพลของจากนั้นก็คือที่ทำการศึกษาในหนูเนาะคราวนี้ก็ตัวกล้ามเนื้อใช่ป่ะกล้ามเนื้อของมดลูกส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นกล้ามเนื้ออะไรกล้ามเนื้อ เรียบเนาะกล้ามเนื้อเรียบก็จะมีลักษณะเซลล์นะคะเป็นเนี่ยรูปกระสวยเนี่ยมี thin filament เนาะแล้วก็ชนิดก็จะมีทั้งแบบ single unit กับ multi unit นะคะ โดยปัจจัยที่มีผลต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อเรียบเนาะก็คือจะกระตุ้นเส้นประสาทอัตโนมัติ ผลที่ได้จะเป็นการทำงานหรือว่ายับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อขึ้นกับตัว receptor นะคะหรือว่ามาจากสารเคมีฮอร์โมนเนาะเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนออกซิโทซินอุณหภูมิรวมถึงการยืดกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งกลไกการหดตัวของกล้ามเนื้อเรียบเนาะอันนี้จะไม่เหมือนกับกล้ามเนื้อลายใช่ปะกล้ามเนื้อ เรียบเนี่ยก็คือจะเริ่มมาจากมีปริมาณของตัวแคลเซียมไอออนเพิ่มขึ้นที่บริเวณไซโตพลาซึมเนาะตัวแคลเซียมก็จะไปจับกับ calmodulin ซึ่งตัวอันนี้ก็จะเป็นเอนไซม์นะซึ่งจะไปเร่งการทำงานของเอนไซม์ myosin light chain kinase หรือว่า MLCK นะคะเพราะฉะนั้นตัว calmodulin จะเป็นโปรตีนที่แคลเซียมไอออนจะมาจาก เข้ามาทางแคลเซียม voltage gated channel นะคะอันนี้เป็นบริเวณ cell membrane เนาะจากนั้นพอแคลเซียมเข้ามาเสร็จปุ๊บอันนี้คือแคลเซียมที่มาจากภายนอกเซลล์เนาะและยังมีแคลเซียมที่มาจาก SR ด้วยก็คือ sarcoplasmic reticulum เหมือนคล้ายๆกับกล้ามเนื้อลายเวลาที่เกิดการหดตัวนั่นแหละมันก็จะถูก นั้นมาจากสารสื่อประสาทใช่ไหมมาจากการเกิด action potential แล้วก็กระตุ้นมาที่ neuromuscular junction ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดเป็นกล้ามเนื้อเรียบเนาะตัวแคลเซียมที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ที่มากขึ้นอ่ะเขาก็จะไปจับกับตัว calmodulin นะคะซึ่งเป็นโปรตีนตัวนี้จะไปเร่งการทำงานของเอนไซม์ MLCK หรือว่า myosin light chain kinase เกิดกระบวนการที่เรียกว่า phosphorylation ก็คือเป็นกระบวนการเติมหมู่ฟอสเฟตซึ่งจะเปลี่ยนไมโอซินนะคะจากที่มัน inactive ก็คือทำงานไม่ได้ให้ active ขึ้นมา เพราะว่าเดิ ก็คือมันยังไม่ทำงานเนาะแต่ว่าพอมันมีการเติมกลุ่มฟอสเฟตให้กับตำแหน่งของมันเสร็จปุ๊บก็จะมีการทำงานเกิดขึ้น ส่งผลทำให้ไมโอซินไปจับกับแอคตินแล้วก็เกิดการ cross-link แล้วก็เกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อ ซึ่งการหดตัวนั้นก็คือมาจากเขาเรียกว่ามาจาก cycle ธรรมชาติหรือว่าปกติในร่างกายเรานะคะแต่ว่านอกจากนี้มันก็ยังมีการหดตัวที่เกิดจากพวกยาหรือว่าสารต่างๆ อย่างเช่นออกซิโทซินหรือว่า prostaglandin F2 alpha นะคะก็คือหมายถึงว่าฉีดเข้าไปนะคะมันก็จะมีผลเหมือนกัน ซึ่งตัวสารหรือว่าฮอร์โมนหรือว่ายาเนี่ยก็จะไปจับกับ receptor ที่อยู่ที่ membrane เนาะซึ่งก็จะเป็น G protein coupled receptor เหมือนกันนะคะพอจับเสร็จปุ๊บก็จะไปกระตุ้นเนาะ secondary messenger ของระบบตัว phospholipase C เนาะแล้วก็ทำให้ไปมีผลนะคะเหมือนเดิมพอกระตุ้นอันนี้ใช่ไหมก็จะไปทำให้ตัว IP3 กับ diacylglycerol เนี่ยเกิดการสลายแล้วก็แยกตัว IP3 เนี่ยเขาก็จะไปกระตุ้นให้แคลเซียมที่อยู่ใน sarcoplasmic reticulum ถูกหลั่งออกมาเนาะส่วน diacylglycerol หรือว่า DG ก็จะไปกระตุ้นโปรตีน kinase C นะคะหรือว่า PKC เนาะตัว IP3 เนี่ยก็จะไปจับอันนี้บน receptor ไปจับกับ receptor เนาะก็ส่งผลทำให้แคลเซียมเนี่ยถูกหลั่งออกมา ส่วน DG ก็ไปกระตุ้น PKC หรือว่าโปรตีน kinase C ก็ทำให้แคลเซียม channel เปิด แคลเซียมจากด้านนอกเซลล์ก็จะไหลเข้ามาในเซลล์ ส่งผลทำให้เกิดการหดตัวเช่นเดียวกัน ก็คือเป็นกระบวนการที่ทำให้แคลเซียมมันมีการเพิ่มขึ้นภายในเซลล์นะคะ ซึ่งการหดตัวก็คือยังจะเกิดได้จากการเปลี่ยนแปลงของศักย์ไฟฟ้า cell membrane การเกิด depolarization ของ membrane potential ก็ทำให้แคลเซียมไอออน channel เปิด แคลเซียมก็จะไหลเข้าเซลล์ แล้วก็เกิดการหดตัวได้เช่นเดียวกันเนาะเกิดการหดตัวก็กระบวนการเดิมก็คือไปจับกับตัว calmodulin ใช่ป่ะแล้วก็ไปกระตุ้นเนาะเอนไซม์ MLCK เนาะเกิดการ phosphorylation เสร็จปุ๊บก็จะทำให้แอคตินกับไมโอซินก็คือเกิดการ cross bridge ก็เกิดการหดตัว แค่มาจากคนละกลไกคือถ้าเกิดเป็นอันนี้ก็คือจับกับ receptor ที่อยู่ที่ membrane แต่ว่ากลไกแรกก็คือเป็นกลไกที่เกิดขึ้นอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นการให้พวกออกซิโทซินหรือว่าสารที่ทำให้เกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะมีความแรงเนาะแล้วก็ส่งผลทำให้เกิดการหดตัวที่แรงกว่าแบบกว่า mechanism แรกเนาะ แหละก็เลยนำมาซึ่งปฏิบัติการของแลบนี้ก็คือจะดูผลของยาที่ใช้ในระบบประสาทอัตโนมัติ และยาที่ออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนออกซิโทซินต่อกล้ามเนื้อมดลูกของหนูขาวนะคะหรือว่าหนูแรด ซึ่งวิธีการของเขาก็คือพอแยกหนูที่ virgin ออกเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็คราวนี้ก็จะเราจะแยกมดลูกในตัวของหนูนะคะออกมาซึ่งมดลูกของตัวหนูเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหน้าของช่องท้องส่วนล่างเนาะภายในมดลูกจะมีทั้งกล้ามเนื้อเนาะซึ่งเป็นกล้ามเนื้อเรียบนะคะก็คือจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของระบบประสาทซิมพาเทติกและก็พาราซิมพาเทติกลักษณะของมดลูกก็คือจะเป็นแบบถ้าเป็นของหนูอันนี้ของคนนะฝั่งนี้ของคนถ้าเป็นหนูก็คือจะมีลักษณะเป็นท่อยาวๆนะคะแล้วก็มีหลอดเลือดมาเลี้ยงเนาะเพราะฉะนั้นตอนที่ section หรือว่าตอนที่แยกออกมาเนี่ยก็จะเอาส่วนนี้ออกมาทั้งหมดเลยนะคะส่วนยาที่ใช้ในการศึกษาจะมี2กลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็น oxytocic drug ก็จะมีออกซิโทซิน ergot alkaloid แล้วก็ prostaglandin F2 alpha นะคะตัวออกซิโทซินก็จะเป็นเปปไทด์ฮอร์โมนที่หลั่งจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าก็เอามาแบบสังเคราะห์แล้วก็มีผลหรือว่ามีฤทธิ์ในเรื่องของการหดตัวของกล้ามเนื้อเรียบมดลูกในการคลอดบุตรส่วน autonomic drug ก็จะเป็นยาที่ใช้ในระบบประสาทอัตโนมัติก็คือจะมีอะดรีนาลีนแล้วก็ซาบูทามอลในการนำมาใช้ก็คือจะเป็นยาที่ออกฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อมดลูกนะคะอันนี้ก็จะเป็นหนูก็จะมีใช้หนูเพศเมียเนาะ200ถึง250 กรัมใช่ป่ะแล้วก็จะมีชุดเครื่องมือผ่าตัดแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าคล้ายๆกับเครื่องบันทึกการหดตัวของกล้ามเนื้อนะคะเราเรียกว่า polygraph หรือว่าชุดเครื่องบันทึกกราฟนั่นเองแล้วก็จะต่อเป็นเครื่องที่จะต้องต่อกับเขาเรียกว่า thermoregulator หรือว่าเป็นชุดเครื่องควบคุมอุณหภูมิกับ organ bath นะคะซึ่งเขาเรียกว่าสารเคมีหรือว่ายาที่ใช้ก็จะมีเตรียมก็จะมีแก๊สผสมเนาะ 95% ออกซิเจนแล้วก็ 5% คาร์บอนมี steel metal มี Krebs Ringer solution ตัว Krebs Ringer solution เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับน้ำเกลือแหละซึ่งจะทำให้อวัยวะที่เราแยกออกมาเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เหมือนอยู่ด้านในตัวเนาะแล้วก็คงสภาพให้มีการทำงานได้มากที่สุดให้มันฟังก์ชันได้เยอะที่สุดเพราะนั้นจะต้องแช่ด้วยตัว Krebs Ringer solution ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือการผสมเนี่ยก็จะเป็นพวกเกลือล้วนๆเลยเกลือหมดมันจะเป็นโซเดียมคลอไรด์โพแทสเซียมอะไรเงี้ยผสมกันนะคะกลายเป็นสารเป็น solution เนาะยาก็จะมีแอซิทิลโคลีนออกซิโทซินอะดรีนาลีนซาบูทามอลแล้วก็มี prostaglandin F2 alpha วิธีการก็คือเขาก็จะนำหนูและที่ถูกเหนี่ยวนำเพราะฉะนั้นหนูที่จะนำมาใช้จะต้องอยู่ในระยะเอสตัสเนาะรู้ได้ยังไงก็คือต้องทำ Pap smear ดูก่อนแล้วก็ถึงจะเอามาทดลองนะคะแล้วก็จากนั้นก็จะมาฉีด steel metal 0.1 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมเนาะแล้วก็จากนั้นก็จะฆ่าหนูให้เสียชีวิต แล้วก็เปิดช่องท้องทั้งสองข้างนำชิ้นมดลูกที่ได้ก็นำมาใส่ใน petri dish นะคะ ที่ในนี้ก็คือจะเห็นว่าใน petri dish ที่แยกๆไว้ก็จะมีทั้งก๊าซผสมของออกซิเจน แล้วก็คาร์บอนผ่านตลอดเวลาเพื่อไม่ให้การที่จะมีก๊าซก็คือไม่ให้เนื้อเยื่อมันแบบตายเนาะส่วนสารละลายทำให้มัน มีลักษณะที่คงสภาพเหมือนอยู่ในร่างกายมากที่สุดเพราะฉะนั้นจะต้องแช่ด้วย Krebs solution และมีก๊าซที่ไหลผ่านอยู่ตลอดเวลานะคะ จากนั้นพอเราแยกออกมาเสร็จปุ๊บก็จะเอาอวัยวะก็คืออาจจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เอาส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อเนาะเอาไปแขวนใน organ bath ซึ่ง organ bath ก็จะมี Krebs Ringer อยู่ในนั้นเหมือนกัน และมีทั้งก๊าซที่ไหลผ่านอยู่ใน petri dish ซึ่งวิธีการทดลองของแลบก็คือ ก็จะมีดูผลของยาในระบบประสาทอัตโนมัติกับยาที่ออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนออกซิโทซินนะคะ จะมีทั้งหมด 4 5 6 อันแรกก็คือจะเป็นอะซิทิลโคลีนเนาะจะสังเกตว่าอะซิทิลโคลีนจะมี phase แรกก็คือจะใช้ความเข้มข้นที่ 0.1 ไมโครกรัม per ml หยดเข้าไปใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ ก็ทิ้งไว้ 3-5 นาทีดูผลใช่ไหมคะ แล้วก็ทำการล้าง พอล้างเสร็จก็เพิ่มความเข้มข้นเป็น 1 ไมโครกรัม per ml แล้วก็ล้าง เพราะฉะนั้นผลตรงเนี้ยเดี๋ยวก็จะมีอยู่ใน dilution lab เราต้องรู้ว่าอะซิทิลโคลีนมีกลไกผ่านระบบอะไร เดี๋ยวต้องใส่ผลแล้วก็discuss ให้อาจารย์ว่า เวลาที่ vary ความเข้มข้นตั้งแต่ 0.1 ถึง 1 แล้วเนี่ย ผลมันควรที่จะเป็นยังไงหดหรือว่าคลายผ่านกลไกไหนนะคะ ส่วนอันที่ 2 ก็คือจะเห็นว่ามีอะดรีนาลีนแทรกขึ้นมาเนาะตอนแรกใช้อะซิทิลโคลีนที่ 1 ไมโครกรัมก่อน แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นอะดรีนาลีนที่ 1 ไมโครกรัม per ml ดู 3-5 นาทีแล้วก็ล้าง ที่จะต้อง wash ล้าง เพราะว่าเวลาที่เราหยดยาหรือว่าสารไปแล้วเนี่ย เราจะดูผลของยาชนิดนั้นๆ ก่อนที่จะหยดตัวใหม่หรือว่าเปลี่ยนความเข้มข้นจะต้องล้างตัวเก่าออกก่อน เป็นการล้างเนื้อเยื่อรวมถึง ใช้อะไรล้างก็ใช้ตัว Krebs Ringer solution เหมือนกันนะคะ ก็คือมีตัว organ bath เนี่ยเขาจะมีก๊อกอยู่ด้านล่าง แล้วก็ปล่อยออก แล้วก็ใส่สารใหม่ลงไป ล้าง 3-5 ครั้ง แล้วก็ถึงจะเปลี่ยน ยาหรือว่าความเข้มข้นใหม่นะคะ เซต1กับเซต2ก็คืออันที่2คือจะมีอะดรีนาลีนกับซาลบูทามอลนะคะ ต่างกันยังไงเนาะแล้วก็อันที่ 3 ก็คือจะเป็นเปลี่ยนเป็นออกซิโทซินที่ 0.5 กับออกซิโทซินที่1เนาะก็คือความเข้มข้นเพิ่มขึ้นจาก 0.5 เป็น 1 แล้วก็ออกซิโทซินมีอะดรีนาลีนเหมือนกันนะคะ ก็คือจะใช้อันที่ 4 ก็จะเป็นความเข้มข้นที่ 1 เพราะฉะนั้นระหว่างอะซิทิลโคลีนกับออกซิโทซินเนี่ยกลไกการออกฤทธิ์มันคนละ mechanism เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่ามันทำให้หดตัวหรือว่าทำให้คลายตัวรวมถึงอะดรีนาลีนซาลบูทามอลด้วยนะคะ ส่วนเซตสุดท้ายก็จะเป็นตัว prostaglandin F2 alpha ซึ่งตัว Direction Lab คราวนี้ในผลนะ ใน Direction Lab จะมีตารางใช่ปะ ตาราง สมมติอันนี้อาจารย์ก็วัดมาให้พวกเราเรียบร้อยแล้ว ตารางที่ 1 ก็คือ อันนี้ก็คือจะดู หัวข้อคือศึกษาการหดตัวของมดลูกหลังจากการให้ยาแต่ละชนิด วงเล็บเป็นแบบ dose dependent ก็คือขึ้นอยู่กับขนาดของยา เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ขนาดของยาน้อยก็จะหดตัวระดับหนึ่ง ถ้าขนาดของยาเพิ่มมากขึ้น การหดตัวจะต้องเพิ่มขึ้นนะคะ โดยตารางที่ 1 จะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของอะซิทิลโคลีน ออกซิโทซิน และพรอสตาแกลนดิน F2 alpha ที่ความเข้มข้นแตกต่างกัน ระหว่างหนูก็จะมีทั้งหมด 5 กลุ่ม กลุ่มละ 5 ตัว เพราะฉะนั้นค่าที่ได้จะเป็นค่าเฉลี่ย หรือว่าค่า mean อันนี้เราต้องสรุปผลออกมาว่าอะซิทิลโคลีน ออกซิโทซิน และพรอสตาแกลนดิน จะเห็นค่าตัวเลขว่าอะไรที่หดตัวสูงที่สุดและเยอะกว่ากัน แล้วทำไมมันถึงหดตัวตามโดสและมาจากกลไกอะไร discuss เนาะ ระหว่างอะซิทิลโคลีน ออกซิโทซิน กับพรอสตาแกลนดิน F2 alpha นะคะ ตารางที่2ตารางที่2ก็คือเขาจะศึกษาการหดตัวของมดลูกหลังจากให้ยากลุ่มที่เป็น autonomic กับออกซิโทซินนะคะ เพราะฉะนั้นตารางที่2จะแสดงค่าเป็น เปอร์เซ็นต์การหดตัวของมดลูกนะคะ หลังจากให้ยาไปแล้ว เปอร์เซ็นต์การหดตัวแปลว่า คิดถ้าเกิดหดตัวสูงสุดก็คือคิดเป็น 100% ใช่ป่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มยาก็คือ1อะซิทิลโคลีนที่ความเข้มข้น 1 ไมโครกรัม per ml ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ 35% อะดรีนาลีน 28 ซาลบูทามอล 27 เพราะฉะนั้นเราต้อง สรุปผลแล้วก็ discuss มาว่าทำไมให้อะซิทิลโคลีนหดตัว 35 แล้วให้อะดรีนาลีนทำไมหดตัวลดลง หรือออกซิโทซิน 75 แล้วให้อะดรีนาลีนเหลือ 55 ให้ซาลบูทามอลเหลือ 50% ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเนาะ แล้วก็ discuss ให้อาจารย์ด้วย อ๋อมีแค่2ตารางแค่นี้จบละ งงไหม งงนะงงเหรอ ตอนนี้ไม่งงพอใส่ผลเสร็จปุ๊บงงละ ตารางแรกก็คือจาก ผลก็คือมาจากเมื่อกี้แหละที่เราทดลองอะไรเงี้ยใส่เสร็จล้างล้างเสร็จแล้วก็จะได้ตัวเลขออกมาใช่ปะก็คือจะมีหนูเนี่ยคือจะใช้ ห้าตัวต่อกลุ่มนะคะค่าก็จะเป็นค่าเฉลี่ยด้านล่างที่เป็นตัวเลขเนาะอะซิทิลโคลีน 0.84 เนาะที่ 0.1 พอ 1 ไมโครกรัมก็ 1.59 เนาะ อะซิทิลโคลีนง่ายๆโอ้โหหดตัวก็เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนออกซิโทซินแต่ว่าเราจะเห็นว่าทั้ง 3 ตัวเนี้ยออกซิโทซินจะมีประสิทธิภาพสูงสุดใช่ปะเพราะอะไรมันถึงหดตัวได้เยอะที่สุดเยอะกว่าอะซิทิลโคลีนและเยอะกว่า prostaglandin F2 อัลฟา mechanism คือด้านล่างเนาะ แล้วก็จะต้องบอกด้วยว่าทำไมเปอร์เซ็นต์การหดตัวแล้วก็สุดท้ายก็จะต้องสรุปว่าระหว่างอะซิทิลโคลีนออกซิโทซินเนาะแล้วก็ prostaglandin F2 อัลฟา กลไกหรือว่า mechanism ผ่านทางไหนถึงหดตัวได้เยอะส่วนด้านล่างก็คือดูจากเปอร์เซ็นต์การหดตัวว่าทำไมให้อะซิทิลโคลีนไปแล้ว 35ทำไมให้อะดรีนาลีนถึงเหลือ 28 อ่ะ อันนั้นเราต้องรู้อยู่แล้วว่าอะดรีนาลีนก็คือทำให้มดลูกทำไมกล้ามเนื้อมันทำไม คลายใช่ป่ะ จบ เป็นไงล่ะเร็วปะล่ะแป๊บเดียวชิวๆรีบเลย ส่วนด้านหน้าที่เป็นด้านหน้าเราก็อ่านเองนั่นแหละที่เป็นแบบ ที่เป็น intro อ่ะ
ออกยากเปล่า
อะไรนะ
สอบออกยาก
ก็แน่นอน
โอ้ แน่นอนนะ ยากแน่นอน
ไม่ยากหรอกไม่ยากก็เป็นผลน่ะเพราะฉะนั้นถูกต้องถ้าเรา discuss ผิดก็ถ้าสรุปผลผิดก็
ออกเลย
ฮะ
ออกไปเลย
คล้ายๆ ออกคล้ายๆออกคล้ายๆ
เปลี่ยนจากนี้ที่ถูก
ไม่เรารู้อยู่แล้วยาตอนแรกก็ต้องออกอธิบายก่อนว่ายาทำหน้าที่มันมีกลไกยังไงถูกใช่ปะทำไมใส่อันนี้แล้วดูเปอร์เซ็นต์ดูค่าตัวเลขทำไมมันน้อยลง
ถูก
discuss ออกมาแล้วเพราะอะไรทำไมถึงน้อยแล้วเพราะอะไรทำไมออกซิมันถึงได้มากสุดอะไรเงี้ยเปรียบเทียบแต่ละตัวด้วย เปรียบเทียบแต่ละตัวอีก mechanism ก็ต่างกันแหละ autonomic กับ ที่เป็น ฮอร์โมนอะ บางอะซิทิลโคลีนมันมาจาก neurotransmitter แต่ถ้าเป็นออกซิโทซินมันมาจากต่อมใต้สมองส่วนหลัง อันนี้จะส่งให้อาจารย์ได้เมื่อไหร่อ่ะ ผลนะ อาทิตย์หน้ ไหมอาทิตย์หน้าต้องรีบอ่ะ เราได้เฉลยไง
อ๋ออาจารย์เฉลย
เออรีบส่งมา ปริ้นมาส่งใช่ปะ ปริ้นเฉพาะหน้าที่เป็นผลก็พอผลการทดลองแล้วก็เนี่ยสรุป แล้วก็ใส่ discuss ให้อาจารย์ด้วยนะอธิบายผลด้วย
ปริ้นมาส่งใช่ไหมอาจารย์
นะ
ปริ้นส่งที่ช่อง
ปริ้นส่งที่ช่อง
ก่อนวันไหนอาจารย์
ก่อนวันศุกร์หน้าใช่ไหมอาจารย์
ใช่ต้องก่อนสอบอ่ะ
ทำไม
เพราะว่าอันนี้มันสอบวันที่เท่าไหร่นะแลบ สองกุมภาป่ะ มีนาเหรอ ก็มีเวลาตรวจ
ดู
ใครงงไหมใครงงไหมสงสัยปะ ไม่งงแล้วเหรอ ไปกลับบ้านเสร็จแล้ว
ไม่เร็ว
แป๊บเดียวจะเอาออนไลน์ ออนไลน์มานะ
เกรงใจน้องน้องเริ่มเกรง
เอาที่เรียนอีกปะ ไม่เขาก็ไม่แน่ใจบอกว่าเดี๋ยวน่าจะเสร็จเลยจะไปตาม
นะ
อะไรนะ
เรียน
ถ้าออนไลน์อะก็อยู่นานเริ่มแต่แรกอันนี้